ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับติ๊กกี้อีกแล้วครับเช่นเคย อาหารเช้าครับพอดี อันนั้นท่านพ่อท่านแม่ครับส่งมาให้กินครับ ขนมจีนครับ ขนมจีนน้ำยา ปลาทาไก่ครับเนี่ย เป็นคนกินมาหลายครับถ้วยเดียวครับถ้วยเดียว กินมาหลายพี่น้องมาเด้อมาสิบเสียน้ำกันครับพี่น้องมานี่ โอ้นี่ครับรัวๆเลยนี่ ครับ อือหือ อืม งอปลาแดกกันเลยพี่น้องเลย อืม อืม อืมขออนุญาตจับเด้อท่านพี่น้องนะ โอ้ยตีนแกบังไงเลย อือหือ อือหือ เบื่อ เออ คือสูเลยนะ อืม อืม อืมเบื่อพี่น้อง อืม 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 ยำกระดูกเกือบแหลกพี่น้อง อืม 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 ล้างมือได้พอขาล้างมือได้ ขออนุญาต อืม อืม สุดยอดพี่น้อง โอ้กินมาในเมืองครับ แล้วได้กับ สูย่าแม่แล้วบ่ได้เสียบกว่า อืม มีย่าแม่ย่าพอเรา เอามาส่ง มาฝาก พอดีเรามาเห็นธุระในเมืองนะ อืม ตัวเดียวรู้เรื่อง คนกินมาหลายดอกตัวเดียวพอ ยังไงก็เดี๋ยวผู้ข้าขออนุญาตรับประทานอาหารกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจที่การกดไลค์กดแชร์นะครับผม